สวัสดีครับพบกับผมนะครับคิสุอินมา cast เกม Unturned กับเพื่อนอีกคนหนึ่งนะ โอเค ก็เล่นมาได้สักพักหนึ่งแล้ว
ไม่มีกระสุนปืนพกเลย
เดี๋ยวค่อย
ไปเลยก็ได้
ไปหาเมืองอื่นก็ได้
ป่าป่า
วัด โอ้โห
เอ้ยรอด้วยเอ้ยอย่าหนีดิอย่าทิ้งเรา
อะไรอะ
เอออุตส่าห์ไปฟาร์มของมาให้อ่ะ
ได้ได้เอ้า ติดเอ้า
อีห่า
เอ้า
โอ้ยน่าอุตส่าห์เติมน้ำมันตั้งนานโอ้ย
ติดเบย ติดเบย
อีห่า
ไปรถข้างนอก รถคันนู้นก็ได้
แล้วอุตส่าห์เติมน้ำมันแม่งขี่ตรงนี้เฉย
เติมใหม่เติมใหม่
มึงเติมเลยเราไม่เติมแล้ว
<laughs> เอ้าเหี้ยมันติดพอดีมันมีเนินอ่ะ
มึงขี่ทำไมทางนั้นทางดีๆไม่ดีไม่ขี่ไม่ขี่
ติดเนินเฉย ติด ยืน ไปไหนมึงอะ
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
ไหน
ต้ามีแว่นส่องทางไกลด้วยเอาปะ
ไม่เอา
ไม่เอาอ่ะเราใช้ปืนดีกว่า
เราไม่ได้เล่นเซิร์ฟเวอร์อื่นนี่เราก็เล่น
ปืนส่อง ไม่เดี๋ยวของตก
โอเค เอาถังน้ำมันมา
อืม
ถังน้ำมัน
เนี่ยอยู่เนี่ย
เดี๋ยวไปเก็บแม็กกูไปด้วย
นะ
ของมันเต็ม กระเป๋ายังไม่มีเลย
แม็กของมึงนี่หมดแล้วใช่ปะ
นะฮะ เป็นน้ำมันรถกัน คิดรถแม่งสีแจ่มใช่ไหมเลย
25 ละ 50แล้วเร็วๆป้าสู้ๆเดี๋ยวแบบ
รถแบบสี หวานแหววมาก
สีหวานมากอะ75ละ
เป็นพนักงานปั๊มแล้วเลย
อ่ะ101ละ
อะไร ออก ใหญ่ เออ โอเค ไปเมืองไหนดี
ไปเมืองกล้วย
กล้วยเมืองอะไร
ไปเอากระเป๋าอะเอากระเป๋าไงที่เจอกระเป๋าให้อ่ะ
เมืองกล้วยเมืองไหน
ขี่ตรงไปใช่ ตรงไปนั่นแหละจะเจอเมืองนี้เนี่ย
อ๋อ โอเค ตอนนี้กี่โมงวะเนี่ย จะเย็นแล้ว
ขี่ไปเถอะ เอ้ยเออตรงไปตรงไปถูกแล้วถูกแล้ว
อย่าหล่อนดิ
ก็ยังไม่ได้ฟาร์มของนั่นไงเมืองกล้วยนั่นรถเราเองรถสีม่วง
เมืองกล้วยเรียกไงเมืองกล้วย
ก็ดูป้ายดีนั่นนะมีป้ายรูปกล้วยอยู่นะ อ่ะออกเลย ที่ไหนว่ามีไอเนี่ยอยู่อะไอเรียกอะไรนะ
ว่า
กระเป๋าอะ
โอ้ย ค้างเฉย โอ้ไม่ไหวแล้ว แน่ โอ้เป้า อย่ามุดดินอย่ามุดดิน
แม่เฮ้ยตามมาจุดได้ไอ้เหี้ย ติไม่โดน ติช้ายิ่งนัก
อืม
อืม
หาน้ำกิน
ตอนขี่รถมาเห็นมีกระเป๋าอยู่มันอยู่ไหนวะ
กินน้ำกันกินน้ำ อะไรเนี่ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงต้าต้าเจอแล้วมานี่มานี่มานี่
แป๊บนึง
ออกมาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายดิ นี่อันนี้ อ่ะเนี่ยกระเป๋า
อื้อหือ
ยังดีกว่าไม่มีแหละอ่ะของแกไป
อ่ะงั้นเก็บถังน้ำมันไว้ โอเคก็ได้
ก็ยังดีกว่าไม่มีอยู่ค่อยไปหาอันหน้าเอาถ้าเกิดมีเพราะว่าในที่ฟาร์มเรามันไม่มีกระเป๋าแล้ว ใส่ในหมวกเคฟ
ริเวอร์
มูลี่มูลี่มิว อู้ ช็อกโกแลตบาร์โอน <laughs> อู้ candy bar <laughs> เด็ดเด็ดเด็ด
อยาก หลอนหลอนอีกอะ
แปลกเลยเนี่ย
หลอน
อุ้ยช็อกโกแลตบาร์อีกแล้วเก็บเก็บเก็บเจลาโต้อู้ candy bar อู้อู้เก็บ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 
หมด
สำรวจเรือไหม
อืมอ่า
สำรวจเรือไหม เผื่อมีกระสุน เอ้ยน้องไม่เล่นเหรอ
เดี๋ยวมันก็เข้ามา ถ้ามันจะเล่นนะ ถ้ามันเอ้ยถ้ามันรู้อะ
นี่กระสุนอะไรวะใช้กับปืนพกได้ปะ
ไม่ ได้ยา ยา
ไปกินแบบ
ขายรถมาอุดไว้ตรงนี้ โอ้ย
เรานี่แหละ มีปัญหาอะไรแล้วปะล่ะ ก็บอกแล้วน้ำมันหมด ทั้งรถสีม่วงทั้งรถนั่นแหละเอ้ยต้ามีกระเป๋าอีกใบหนึ่ง
เป่าอย่างอะไร
สีเหลืองเหมือนเดิม ต้ามีชุด รู้สึกอยากจะอ้วกเยอะแน่นเป็นหัว อู้เสร็จ ยาของเรา
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขอหนีก่อนขอไปตั้งหลักก่อน เดี๋ยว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 
โอ้ยมาอีก หนึ่งตัว อือหือ นี่แน่แน่ โอ้โห
ปืนอยู่ไหน
มึงอยู่ไหนนะ
อยู่ข้างหลัง มีวิตามินให้แบะเดี๋ยว
เอามึงโดนเอาไม่ใช่
ไอ้ตกใจหมด
จะมืดแล้ว
อาต้าเอาช็อกโกแลตไป เต็ม เยี่ยมได้ไข่อีก ที่
อยากได้คาตาน่าสักอัน
ไม่เอาเราเอาแล้วนะ
อะไร
สาธิตให้ นี่น้องมาแล้ว
โอ้ โอ้
มีแฉลง มีผ้า ต้าโดนกัมมันตรังสีเท่าไหร่อ่ะ
ศูนย์
นะ
ศูนย์
มีช็อตกันด้วย ต้า
ฮะฮะ
โดนกัมมันตรังสีใส่
ฮะ
โดนกัมมันตรังสีเท่าไหร่
บอกไปแล้วศูนย์
อ๋อเหรอ
เออ
ไม่เรามีวิตามินอยู่ไง โอ้นี่ปืนอะไรวะเนี่ย ไม่เคยเจอ
ปืนมอซิน
มันทำอะไรได้อะ
ก็ยิง
มันยิงแรงเปล่าอ่ะ
ไม่รู้
ฟาร์มฟาร์ม ไม่ค่อยอยากเก็บเท่าไหร่ปืนเยอะแล้วขี้เกียจหากระสุน
อ๋อ
เดี๋ยวหาปืนเดี๋ยวไม่รู้จะใช้ปืนไหนอีกเซ็ง มืดแล้วลืมเปิดไฟ เอ้ยต้ากระเป๋าสีม่วง ข้างบนข้างบน
ครับ
กระเป๋าข้างบน ไปให้ก็ได้ ไหนอยู่ไหนวะ
โอ้เก็บผิด
อ่ะ เป๋าสีม่วง
ดรอป จะมืดแล้วมืดแล้วมืดแล้ว โอ้โห
โอ๊ย
เล็กแตก เล็กกว่าเยอะเลย
อะไรแตก
กระเป๋ามันเล็กกว่าเว้ย
อู้กระสุน
<laughs> กระเป๋าเล็กกว่า
เล็กกว่าเหรอ
อ่าฮะ
นึกว่าใหญ่กว่า ไปเมืองอื่นต่อ
หนึ่ง แสงแสง อืม มันไม่มีให้ปรับแสงแล้วนี่
ไม่ชอบแว่นกลางคืนเลยว่ะแม่งเวียนหัวใช่ไหม เอ้ยกระสุนอะไรวะ
โอ๊ย โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อุ๊ย <laughs> ลั่นลั่น
โอเคก็ผมก็ขอจบ part เพียงเท่านี้ก่อนนะครับติดตามกัน part หน้าละกันเดี๋ยวลงมาเรื่อยๆโอเคสวัสดีครับ
เอ้ยมันเครื่องทำความร้อน